สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีรอบค่ำนะคะ สวัสดี ยามค่ำค่ะเพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ ส่งได้แต่ทำคลิป อาหาร ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ เพื่อนเป็นไงกันบ้างคะ อากาศเย็นหรือยังคะ ช่วงนี้พิโลกอากาศเย็น รู้สึกจะเย็นมากมากตอนเช้าๆอ่ะ อากาศจะเย็น มีน้ำค้างแล้วค่ะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มากด ติดตามกด ไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากช่องเล็กๆไว้ช่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย